Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Dino World นะครับผม <laughs> ก็กลับเข้ามากันอีกแล้วนะกับเกมนี้นะ <laughs> มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเบาๆสบายๆนะครับผมไม่ได้คิดอะไรมากนะก็เล่นเกมอื่นซีเรียสมานานแล้วไงเฮ้ย ต้นไม้สีทองอ่ะผมพลังแบบว่าไงอ่ะพยายามที่จะเคลียร์พื้นที่นะเพราะว่าเผอิญว่าพื้นที่ของผมนี่มัน มันเต็มเหลือเกิน <laughs> โอเคอ่ะเราไปดูไข่ที่เราฟักกันไว้วันนั้นนะครับมันคือไข่อะไรกันแน่นะผมอ่ามันจะเก่งกาจไหมเอ้ยเราต้องซื้อสถานที่ก่อนนะเอ้ย แสดงว่าเป็นตัวน้ำนะครับผมโอเค วางสิจ้า อ้าวเรียบร้อยมาดูกันว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะผมเฮ้ยสุดยอดยังไม่มีเลยอ่าสองดาว <laughs> กองโกคอปอะไรอะโนน็อปอะกองโกน็อปอะ <laughs> เออกองโกน็อปอ่ะอ่าเลี้ยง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 ไม่ได้สองดาวก็ยังดีโอเค โอ้ยโตขึ้นไปแล้วมันจะเป็นตัวอย่างนี้นี่เองเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งโตนะทุกคน <laughs> อ่าเพราะว่าดาวผมน้อยมากเลยนะผมแล้วก็ผมลืมเข้าไปตีอ่าลีกของจระเข้นะผมทัวร์นาเมนต์ของจระเข้ผมไม่ได้จระเข้นะทุกคนก็ทัวร์นาเมนต์ก็มีมาใหม่อีกแล้วนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ไฟนะผมกับ King Tournament นะผมซึ่ง King Tournament เนี่ยเราก็จะได้อ่าอ่าแฮตทริก T-Rex นะผมเนี่ยโคตรเท่เลยแต่สี่ดาวเองไม่เอาดีฝ่าแล้วก็อันนี้ผมน่าสนใจสุดๆเลยเดี๋ยวผมจะตีแย่งไก่ตัวนี้แหละ <laughs> เออเอาเวลาซอรัสเหรอเออก็เป็นไก่ต้องเรียกว่าไก่ในยุคไดโนเสาร์ <laughs> อ่าถูกผิดยังไงก็อ่าคอมเมนต์ด้วยนะผมพี่เรียกถูกทุกตัวแหละ <laughs> แล้วก็อ่าตัวนี้ผมมีแล้วนะผมอ่ามาพูซอรัสนะผมนะ <laughs> ก็ไม่เอาดีฝ่าเฮ้ยหรือว่าถ้าเรามีสองตัวเคยแล้วมีสองตัวแล้วมันรวมกันไม่ได้ <laughs> อ่ะผมก็จะดูอ่าอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดูซิมีอะไรที่มันจะผสมกันได้ไหม ยังไม่มีเลยนะผมเพราะว่าอ่ายังไม่มีตัวไหนที่ว่ามันจะครบเลยผมรู้ละดูจากจุดๆข้างล่างเอาก็ได้นะผมเราก็จะรู้แล้วว่าจะครบไม่ครบนะผมอยากได้ตัวนี้มากเลยโคตรเท่ <laughs> ทีเร็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมอ่ายังไม่เห็นมันเป็นแค่ภาพเงานะอ่าวันนี้เราก็จะไปลุยลีกกันแต่ว่าก่อนที่เราจะไปลุยลีกกันนี่เราก็คงต้องต้องฟาร์มก่อนมาไม่ต้องฟาร์มลุยเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆนะสู้ได้อยู่แล้วไปผมจะสู้ในทัวร์นาเมนต์ไฟนะผมสิบครั้งด้วยกัน <laughs> เพื่อแย่งไก่น้อยตัวนี้บ้านลุย อ่าทีมที่ผมจัดก็ไม่ได้โหดมากนะผมก็ประมาณนี้แหละไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะโหดหรือเปล่าแต่ลุยสู้ด้วยแล้วแหละโอ้ยเลเวลสิบแปดกับสิบเก้า รู้สึกว่ามันจะเพิ่มขึ้นป่ะเลเวล ก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้นะผม มันอุดมไปด้วยไดโนเสาร์ธาตุไฟกับไดโนเสาร์ธาตุน้ำนะผมแต่ก็สู้ของเราไม่ได้ของเรานี่มันแข็งแกร่งดังกับหินผาเหล็กกล้าโอ้โหตัวนี้เราก็มีนะแต่ไม่ถึงเลเวลสิบเก้า <laughs> กัดยังเป็นตัวน้อยๆอยู่เลยโอเคแต่ดาวมันเริ่มเยอะขึ้นมาฝั่งนู้น อ้าวชนะไปแล้วนะครับสำหรับยกแรกนะอ่าก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นเท่าไหร่นะครับโหง่ายจะจัดเลยทีเดียวไปยกต่อไปนะผมเพราะเราก็มีโอกาสที่จะเปิดได้เพชรเหมือนกันโอเค กัดก็ให้เฮ้ยมีหน้าเหมือนเซราท็อปแต่ว่ายืนสองขาด้วยนะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้เพราะว่าเราคงไม่รู้ชื่อมันมันคงโดนกัดตายซะก่อน <laughs> มันคงไม่ได้โจมตีเราดูจากอาการแล้วดูจากทรงแล้วเฮ้ยเราโจมตีครบหมดทุกตัวครบแล้วว่ะเฮ้ยโจมตีแล้วไมโครอะไรนะไมโครเซราท็อปเหรอ เป็นเซราท็อปน้อยเหรอ โอเคนี่นะเซราท็อปน้อยตายซะเรียบร้อยเพชรมาแล้ว <laughs> หวานหมู โอ้โหดูซิว่าจะได้กี่เพชรนะผมมันก็ตายตัวอยู่แล้วเปล่าสิบสองเพชรถ้าจำไม่ผิด <laughs> เอออ่ะมีน้อง เอฟ ซี บอกว่าถ้าอยากจะฟาร์มเพชรนะครับผมให้ผมไปเล่นในไดโนเสาร์โดดนะครับผมทั้งนึงผมก็เคยลองเข้าไปเล่นแล้วนะผมมันก็มันวิ่งข้ามเพชรไปว่ะ <laughs> เออมันวิ่งข้ามเพชรไปผมไม่ได้เพชรเลยนะครับแต่ได้เงินจะจัดเลยนะผมแล้วก็ได้อาหารได้เงินอ่าประมาณนี้นะผมแต่ผมไม่ได้เพชรเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ได้เพชรนะผมแล้วก็อ่าได้กุญแจ กุญแจมาเปิดอ่าอุ้ยตัวนี้สามดาวเนี่ยกุญแจมาเปิดหาไม่เจอแล้วไม่รู้อยู่ไหนนะผมก็ช่างมันดีฝ่าปะลุยทัวร์นาเมนต์กันต่อดีฝ่านะครับผม <laughs> อ่ายังไงฉันก็ชนะอยู่ดีแหละวิเลเวลสิบแปดกับสิบเก้านะผมอุ้ยตัวนี้เพียบเลยทีเดียว <laughs> ทำไมตัวมันแดงอย่างเงี้ยทีเร็กหรือเปล่าไม่น่าใช่นะผมไหนขอดูหน่อยสิว่าแกชื่ออะไรเฮ้ยก็เป็นตัวหน้าปกไงเออเป็นตัวหน้าปกตะกี้ไงตอนที่เราเข้ามานะผมอาบโตซอรัสนะผมโอ้ย ในเกม Jurassic World มันสีดำนะ <laughs> อันนี้มันสีแดงไงผมก็เลยงงๆแต่ไดโนเสาร์มันจะสีไหนก็ได้นะเพราะยังไม่มีใครเคยเห็นนะผม ใช่ใช่มันเป็นจินตนาการนะที่เราใส่สีโอเคก็ชนะไปสองยกแล้วนะนี่ไงเห็นไหมข้างหน้าป้ายนี่ป่ะอ่าใช่ป่ะ <laughs> อาจจะใช่ก็ได้ อ่ามา ลุยกันต่อ <laughs> ทีเร็กแน่ๆตัวใหญ่อย่างเงี้ยผมว่าเป็นทีเร็กแน่ๆแล้วสีส้มด้วยนะครับผมผมยังไม่เจอทีเร็กเลยสักทีนะผมอ้าวชิบหายกัดตายห่าหมดแล้ว <laughs> เลยไม่ได้รู้เลยว่าใช่ทีเร็กหรือเปล่าเหลือสไปโนนะผมเอ้ยอ้าวเหลือสไปโนตัวเดียวนะผมไอ้กัดมันนี่นะ <laughs> เอาแล้วมาอีกแล้วว่าเพชรอะไรก็สวยโลนจะจัดแค่กลับมาแล้วสิบสองเพชรต้องเป็นของฉันโอ้โหแป๊บเดียวจะสองร้อยอีกแล้ว <laughs> จากคราวก่อนนี้หมดตูดจะจัดมาอ่าไม่ได้ว่ะเพื่อห้าดาวไงนี่ <laughs> มาลุยกันต่อนะผมเล่นแบบเบาๆสบายๆโอ้โหกัดตายหมดอะนี่ถ้าเกิดว่าเราได้ห้าดาวมีอีกนี่แผงหน้าของเรานี่ยังแบบว่ายังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะเป็นสี่ดาวนะผมก็มีตัวนี้ห้าดาวนะผมเอ้ยกัดตัวไหนตัวนั้นเป็นตายเราตายไหมโดนโอ้แปดพันเก้าอุ้ยตัวนี้ก็เท่นะตัวสีเขียวเนี่ยโอเค ตายไปนะผางตุ้มสีเขียวไม่ได้อ่านชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้นะครับผมโอเค ก็เรียกผิดเรียกถูกเรื่องธรรมดาของช่องเรานะผม <laughs> อ่าให้มันได้อย่างงี้สิโอเคนี่ฟาดหางก็ให้ไม่ใช่ฟาดหางว่ากัดอย่างเดียวเลย <laughs> บนน่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรมากกว่านี้นะเนอะ อันนี้มันกัดกันเฉยๆนะทัวร์นาเมนต์นะมันไม่ได้มีท่าไม่ตรงไม่ตายนะเออต้องสู้ในไอ้นั่นดิถึงจะมีท่าไม่ตายนะเดี๋ยวผมจะไปสู้ให้ดูนะให้ผมได้การ์ดก่อนไม่ได้ว่ะเหอะของใหม่ <laughs> เราต้องมีของเอ้ยตะกี้มันกัดแล้วไม่ได้ดูไม่ใช่ทีเล็กเปล่าเอ้ยเจอเอ็ดมอนโตเออใช่ว่ะไทแรนโนซอรัสเล็กนะผมอ่ะมาโอเค เปิดออกมาซัม ไกลแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับผมโอเค <laughs> ถ้าฉันมีสองร้อยเมื่อไหร่แล้วก็ฉันเกิดทันทีมาลุยกันต่อเลยนะก็จัดจัดว่ะอุ้ยฟูเนี่ยมีต้องเจ็ด เล่นได้อยู่แล้วมีเจ็ดแล้วจะบอกทำไมเนี่ยโอเค <laughs> จะจะมีชีเร็กสกีตัวฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้วหัวมงหัวมงอะไรนี่กัดเข้าให้นี่ไงไทแรนโนซอรัสเล็กนะผมเอ้ยกัดเข้าให้ตายไหมเอ้ย <laughs> หมาเมออะไรฉันไม่กลัวทั้งนั้นแหละฉันกัดตายหมดแหละเอ้ยโดนกัดอุ้ยเจ็ดพันเอง เรียกว่าเป็นทีเล็กที่กัดแบบสะกิดใจจริงเลเวลยี่สิบแล้ว <laughs> เฮ้ยมันขยับมันขยับตามเลเวลเราเปล่ามีอาการมีประเด็นมีประเด็น แต่มันพยายามให้เราสู้ก็มันพยายามให้เราสู้ได้อยู่นะผมผมดูจากอาการแล้วนะแต่ว่าอ่าเราก็สู้ได้ตลอดเราไม่เคยแพ้เลยนะเนี่ย <laughs> โอเค เฮ้ยตัวอะไรสีฟ้า หน้าตาบ้องแบวจัดๆเลยทีเดียว <laughs> โอเคตายไปทีละตัวตัวอื่นโหดนะแต่ว่าตัวสีฟ้านี่รู้สึกบ้องแบวเหลือเกินผมรอมันโจมตีมันจะตายก่อนหรือเปล่าโจมตีแล้ว อะไรอ่ะอ่านไม่ทันนะผม <laughs> แอร์โคไงอะแคนโทซอรัสนะผม ใช่ไหม ใช่ว่ะโอ้ยแอร์โคตัวสีฟ้า <laughs> ผมก็ได้อีกสิบสองเพชรอีกแล้วนะผมนั่น <laughs> จะสองร้อยแล้วเฟ้ยมา ซึมอาหารเอาซะหน่อยนะผมอ่ะมายกที่แปดแล้วนะครับผม <laughs> ต้องได้อย่างแน่นอนเจ้าไก่น้อยเอามาแทนตัวไหนดีวะ <laughs> เออเอาไก่น้อยมาแทนเอาแทนหมูดีป่ะแทนหมูวะโอเคมันหน้าเหมือนหมูอะมันไม่เหมือนหมานะมาดูอาแคนโทที่โจมตีรุนแรงไหมอยากรู้เหมือนกันแอร์โคเอ้ยโดนกัดเข้าให้แล้วนะแอร์โคอุ้ยทีเร็ก แอร์โคนี่นะ นานกัดคืนตายแล้วก็กัดคืนอีกทีหนึ่งเรียบร้อยทีเร็กก็ยังไปอ่ะสู้กินพืชไม่ได้ <laughs> อ่าแปลว่ากินพืชเราโคตรแข็งแกร่งเลยนะครับผมมายกสุดท้ายแล้วนะครับกับการรับการ์ดใบนี้ไปนะผมเอาแล้วเจอหัวหน้านะครับผมโอ้โห มาเลยโอ้โหโจมตีแรงจัดๆตายไปหนึ่ง <laughs> เออเลเวลสิบโอ้ยหนึ่งร้อยสิบสี่เลยเหรอเลเวลโอ้ยเอาแทบไม่ลงนะผมโอ้ยโจมตีรัวๆ กัดเข้าไปลงไหมไม่ลงนะผมโดนอีกทีนึงเอาผมตายไปอีกตัวหนึ่งโอเคจัดการมันแกตตัวเนี่ยเอ้ยได้แล้วนะครับผม ไก่น้อยของฉัน โอ้ยห้าดาวเลยทีเดียวโหเล็บแม่งโคตรน่ากลัว <laughs> เฮ้ยตอนเป็นลูกเจี๊ยบโคตรน่ารักเลย <laughs> โอเคอ่าหาที่อยู่ให้มันก่อนโอเคตัวใหม่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนะอย่ากัดกันแล้วกันแล้วกันอ่าไม่ได้ยกระดับเลย <laughs> แล้วก็วิวัฒนาการ ชวนอุ้ยตัวไม่ใหญ่เหมือนเหมือนตัวตัวตัวมันเลย <laughs> ตัวที่เราบวกด้วยตะกี้นะผมอ่ามาเพิ่มเลเวลเข้าไปอีก ให้มันรู้ถึงความเก่งกาจของเราวิวัฒนาการเข้าไปอีก โอเค หุยตัวนี้โวง่ายว่ะโอเค อ่าสองร้อยมีไม่พอแล้วนะครับมีหกสิบเอ็ดเอง <laughs> ตัวก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงโอเค อ่าตัวนี้เล็กจะจัดมาทีนี้แหละทีมเราก็ครบครันครบเครื่องอ่ะเรามาเล่นในนี้กันนะครับผมในนี้แหละมี skill นะผมอ่ะ มา อืมเอาตัวไหนออกดีอะ อ่าตัดสินใจยาก <laughs> เอาตัวนี้ออกดีฟ่านะผมอ่าสี่ดาวเองอะโถเอ้ยเราห้าดาวมันเป็นแผง มันเป็นฟาร์มโหดของเรา <laughs> โอเคตอนนี้ผมก็ทีมผมก็มีห้าดาวสี่ตัวเลยนะผมแล้วก็สี่ดาวสองตัวนะผมปะลุยกันดีฝ่านะผมอ่าในนี้แหละสามารถอ่าใช้ไม้ตายได้นะผมไอ้นี่กัดเป็นไฟเลยกัดออกเป็นไฟอ่ะคิดดู อ่ะอันนี้นี่โอ้โหอันนี้กัดเป็นลมอ่ะ <laughs> นี่ไงเป็นไฟออกเลยนะผมโอเคไอ้อันนี้เป็นดาวนะดาววิ่งวิ่งเลยทีเดียวโอเคตายหมดเลยยังไม่ได้ใช้ไม้ตายเลย <laughs> โอ้โหโหดจะจัดเลยทีเดียวอ่าปลดล็อกอีกแล้วนะครับอ่าไนโนชิรัสนะผมนะ <laughs> เดี๋ยวจำสุดๆอ่าผมจะรอดูไม่ตายแหละไม่ใช่อะไรออกมา มันเอ้ยมีจระเข้ด้วยอ่ะผมไม่มีอ่ะอ่า กัดเขาให้มันไส้จัดจัดเล่นทำให้ฉันไม่มีจระเข้ได้ยังไงแล้วนี่นะดูซิใช่ไหมลองดูมันกัดดิ อุ้ยมันยังไม่ตายว่ะอึดมากเลยอุ้ยสโคสุขันนะผมตะเกี แล้วผมนี่ไงไม่ตายมาแล้วนะผมโอ้ยลมพายุ เรียบร้อยหมื่นแปด เดี๋ยวจำสุดๆโอเค เอาแล้วนะปลดล็อกแล้วนะไทแรนโนซอรัสเร็กไดโนนะผม <laughs> มา อุ้ย ที่น้ำอย่างงี้ไม้ตายต้องมาว่ะเฮ้ยฝั่งนู้นแข็งแกร่งขึ้นเนอะ เลเวลสิบหกแล้วอ่ะสิบห้า สิบหกนะผมโอเคเราลองสู้ไปเรื่อยๆเอ้ยมีติด critical ด้วยเหรอ <laughs> เป็น critical สีเหลืองนะผมเนินเจ้าจำสุดๆไก่ตัวนี้ไม่ธรรมดานะผม กัดแล้วมี critical ออกด้วยอ่ะอุ้ยโดนเลย เกือบตายเอาแล้วไม่ตายอีกแล้วนี่เป็นลมนะผมนี่ลมพายุโอ้โห โหดจัดๆเลยทีเดียวฝั่งเรา โอ้ผมชอบไก่ตะกี้มากเลยโอ้โหมันกัดแล้วติด critical นะผมโอ้โหสุดยอดมากเลยทีเดียว อ่าก็ปลดล็อกหมูหมาอะไรสักอย่าง <laughs> โอเคมา มาลุยกันหน่อย ไอ้นี่มันไอ้นี่แน่ๆเลยคอมปี้แน่ๆเลยตัวสีเขียวๆเล็กๆเนี่ย <laughs> ผมว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้นะเออโอเค เดี๋ยวดูสิต้องมีตัวไหนไม่ตายออกอะโอ้โหกัดเป็นดาวเลยนะผมนี่โอ้โหโจมตีแบบต่อเนื่องไงโอเคไก่ผมยังไม่ได้กัดใครเลยได้กัดปะ หรือว่าได้กัดไปแล้วไม้ตายอีกแล้วนะผมเออ เอฟเฟกต์ไม่ออกโอเคชนะไปแล้วนะผมอ่ะอยากดูโฆษณาก็ได้แค่สองเท่าเองไม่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 ได้เพชรนะครับ <laughs> อ้าว นกตัวแรกที่ผมเคยเห็นเลยนะเนี่ยในเกมนี้นะมาเพลาโลดอนนะผมอ่ามาอุ้ยไม่ได้แล้วว่ะขอเพชรสักหน่อยขอสักห้าสิบแล้วกันโอเคมาดูกันนะครับว่าผมจะได้เพชรเท่าไหร่นะห้าสิบโอ้โหได้แปดเองมาโดเอ้ยได้น้อยจัดๆเลยทีเดียวอ่าผมว่าก็พอดีฝ่านะสำหรับวันนี้นะเพราะว่าอ่าก็เล่นสนุกไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ เอ้ย สามดาวอะโถเอ้ยก็ไทแรนโนซอรัสเล็กอีกอะโอ้แต่ว่าตัวนี้สีเขียวเฮ้ยแสดงว่ามีหลายสีหลายระดับนะผมอ่ะก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะเพราะว่าก็เล่นเพลินๆมันๆเอาแค่นี้กันก็แล้วกัน <laughs> ถือว่าไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับไดโนเสาร์เราก็เก่งขึ้นเรื่อยๆเล่นเกมอะไรก็เก่งคนมันเก่ง <laughs> อ่ะก็พูดชมตัวเองไปนั่นแหละอ่ะพอจริงๆแล้วนะครับถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างกันแหละฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย